ทุกคนคิดว่า อยู่แก้วไหนครับ แก้วนี้ใช่ไหม ไม่ใช่ อยู่แก้วนี้ต่างหาก อันน่ะ งง ไม่ต้องงง เพราะว่าแก้วอ่ะ มันมีรู <laughs> ไป เอาไปปั่นทุกคนกัน
ตกอะไรกันนะกันหนาเนี่ย ตกทั้งวันเลย
เอ้า
ต้าทำอะไรอ่ะ
ฝึกมายากลอยู่ดิเจ๊
ฝึกมายากล
อืม
มายากลอะไรอ่ะ
<laughs> อยากรู้ไหมว่ามายากลอะไร
เอามายากลอะไรก็บอกมาดิ
มา เจ๊ทายถูกนะ ว่าอันเนี้ยอยู่แก้วไหน อ่ะ อยู่แก้วไหน
โอ้โหโคตรง่ายแก้วนี้ดิ
อ่ะ ถูก โหเจ๊โคตรเก่งอ่ะ
โอ้โหให้เด็กอนุบาลมาทายยังทายถูกเลย
อ่า เอางี้ งั้นเอาใหม่ ถ้าเจ๊ทายถูกรอบเนี้ย เอาไปเลยยี่สิบ แต่ถ้าเจ๊ทายผิด หัวลั่น เอาปะ
โอ้โห มาดิมีจ่ายเปล่า
<laughs> ทายถูกก่อนแล้วกันเจ๊ ถ้าทายถูกอ่ะ เอาไปเลยยี่สิบ
มาดิเดี๋ยวจะกินให้หมดตูดเลย
ห้ามา เจ๊ดูให้ดีๆนะ อยู่แก้วไหน
แก้วนี้ เฮ้ยได้ไงอ่ะ
ไม่ใช่ อยู่แก้วนี้ตั้งหาก
เฮ้ย ก็ข้อแล้วก็หมุนหนึ่งสองสามแล้วก็จ้องตลอดนะมันก็ต้องแก้วนั้นดิ
เจ๊ทายผิด มา
เออมามา
อืม
โอ้ย เอาใหม่ไหมเอาใหม่ไหม
ได้เสมอ จัดไป อยู่แก้วไหน
แก้วนี้ เฮ้ย
ไม่ใช่ดิเจ๊ อยู่แก้วนี้
ได้ไงอ่ะก็ข้อแล้วก็อยู่ฝั่งขวาแล้วก็หมุนหนึ่งสองสามสี่มันก็ต้องอยู่ฝั่งขวาชิต้าดิแล้วมันมาอยู่ฝั่งซ้ายได้ไงอ่ะ
เฮ้ย เจ๊มองทันเปล่าเขาหมุนเร็วซะขนาดนั้น
เร็วบ้าเลยโคตรช้าเลย
ไม่รู้อ่ะแต่เจ๊ทายไม่ถูก ก็มามอบ
อ่า ได้ไงเนี่ย เอาใหม่เอาใหม่
นี่เจ๊เอาอีกเหรอ
เอาดิของง่ายแค่นี้จะทายไม่ถูกได้ไง
อ๋อ งั้นมา
คราวนี้จะจ้องให้ดีเลย
พร้อมนะ
อืม
อ่ะอยู่แก้วไหน
แก้วนี้
แก้วนี้เหรอ โอ้
เฮ้ย
ไม่ใช่แยะอยู่แก้วนี้ต่างหาก
ได้ไงอ่ะอีกแล้วก็จ้องอยู่ตลอดนะ
เขาบอกแล้ว มันเร็วมองไม่ทันหรอก
เร็วบ้าเร็วบอแหละหมุนแค่สี่รอบ
ไม่รู้อ่ะ แต่เจ๊ทายผิดอ่ะ มา
อีกแล้ว อะไรเนี่ย เอาใหม่เอาใหม่
แน่ใจอ่ะไม่ยอมเหรอ
ไม่ยอมหรอกยังไงมันก็ต้องถูกบ้างแหละ
อ่า มันก็จัดไป
แก้วนี้
ไม่ใช่แก้วนี้
อะไรเนี่ยทายไม่ถูกสักรอบเลย
อืม ต่อเปล่า
มา
เอาวะน่ะ
เล่นอะไรกันอ่ะ
เออเล่นอะไรกันอะ
อ๋อ เล่นมายากลกันอยู่อ่ะ
ใช่แค่ทายว่าของอยู่แก้วไหนเขาทายไม่ถูกหัวโยกเลยเนี่ย
ฮะ ถ่ายถ่ายยังไงอะ
ใช่
ก็ชิต้าจะเอาแก้วมาครอบแล้วก็หมุนหมุนหมุนแล้วก็ทายว่าของอยู่แก้วไหนแค่เนี้ย
ใช่ สนใจเล่นกันไหม
มาดิ น้ำขิงพี่ถามจริงเหอะถ่ายให้ไม่ถูกอะมีแค่สองถ้วยเอง
ใช่
โอ้โห ไหนไหนลองมาทายดิเขาทายไงก็ทายไม่ถูกลองทายดิ
อ่ะมาเดมา
พร้อมนะเอายัง
หมุนเลยเดี๋ยวจะทายให้ดู
โอเค อ่ะดูแก้วนะ
แก้วนี้
เฮ้ยถูกโคตรเก่งอ่ะ
โอ้โหน้ำขิงโคตรง่าย
เฮ้ยทำไมพี่ชิวทายถูกอ่ะ
โอ้โหซีซ่าทายถูกไหม
ก็ถูกดิก็เห็นอยู่ว่ามันอยู่ฝั่งนี้
แล้วทำไมเขาทายไม่ถูกเลย
ก็เจ๊อ่อนไง
ใช่
งั้นเอางี้ชีต้าบอกว่าถ้าทายถูกอ่ะได้ยี่สิบแต่ถ้าทายไม่ถูกอ่ะหัวลั่นสนไหม
เอาดิเดี๋ยวพี่จะกินให้หมดตูดเลย
ชีต้ากล้าเปล่า
ได้ เดี๋ยวจัดให้มา
เวลาเอาจริงก็ทายให้ถูกกันนะ
โอ้โหมันจะมีอะไรยากน้ำขิงใช่ไหมน้อง
ใช่
เอานะ อันไหน
อันนี้
โอ้ย
เฮ้ย
เอ้ามันไม่มีอ่ะ
เป็นไงล่ะพอเอาเข้าจริงทายไม่ถูก
ไม่ถูกได้ไงก็หมุนมาฝั่งนี้ไม่ใช่เหรอน้อง
ใช่พี่ชิวมันไม่มีอ่ะ
เออ
อ่ะ มองไม่ทันหรือเปล่าพี่ชิวดูฝั่งนี้แสดงว่าหนูหมุนไวดิ
หมุนไวบ้าอะไรหมุนช้าตายใช่ปะน้อง
ใช่พี่ชิว
เอางงงงงงเขาก็งงเหมือนกันเนี่ยทายไงก็ทายไม่ถูก
ไม่ต้องงง มานี่มานี่มานี่
เอาใหม่เอาใหม่
เอานะ แก้วนะ
เดี๋ยวนี้
โอ้ ไม่ใช่แก้วนี้
อีกแล้ว
นั่นดิ
งงงงกันอีกแล้ว
ไม่ต้องงงไม่ต้องงง มานี่
เอาใหม่เอาใหม่น้องลองมั่งดิ
มา ดูให้ดีๆนะ ฝั่งไหน
นี่
ไม่ใช่ ฝั่งนี้ต่างหาก
ทำไมไม่ใช่อ่ะ
เออทำไมไม่ใช่อ่ะเมื่อกี้อ่ะพี่จ้องตาไม่กระพริบเลยนะ
เป็นไงล่ะเขาอะจ้องตาแทบแตกยังทายไม่ได้เลย
ว้าย เสียดายจัง มา
อ่า
ว่าไงวัยรุ่น ต่อไหม
มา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 ถ่ายไม่ถูกก็ให้มันรู้ไป
ไม่ใช่เดี๋ยวนี้
โอ้ยทายไม่ถูกเลยฮะ
เอ้ย
เล่นอะไรกันอะ
ทายของว่าอยู่แก้วไหนอะแม่ทายไงก็ทายไม่ถูกเนี่ย
ใช่โดนชีต้าตีซะหัวโยกมาละ
อืม
หึ ทายทายไงอะ
ก็ไม่ยากแม่ หนูก็แค่เอาแก้วครอบ แล้วแม่ก็ทายว่าของมันอะอยู่แก้วไหน
ฮะเอาแก้วครอบไปเหรอ เอ้า แล้วทำไมแก้วมีรูอะ
ฮะ โอ้ย ขี้หายแล้ว ยืมแอบ ไม่มีไร
ฮะ
ฮะ
แก้วมีรู
แก้วมีรู
เออ มีรูนิดเดียวเอง นิดนิดหน่อยหน่อยนิดเดียวเนี่ยเออ
อ๋อ ว่าและทำไมทายไม่ถูก
นั่นดิมีรูเหรอ
เออ แม่นะแม่ ไม่น่าเข้ามาเลย
อืมหลอกกันเหรอ
จับ
จะเหรอ เฮ้ย
ไปไหน
มานี่เลย
อยู่ไม่ได้แล้ว เฮ้ยอยู่ไม่ได้แล้วโว้ย
มานี่เลยจะไปไหน
ฮะ อะไรกันเนี่ยทุกคนคะเกิดอะไรขึ้นคะคอมเมนต์มาบอกแม่แพนบ้างนะคะ ทำอะไรกันเนี่ย
Promise I won't see him again, but little do they know inside I'm dying. I'm sliding into your phone. You broke my heart, but God, you look good doing it. And I know this won't end well, but I guess I'm.